สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนเยียวยาผู้ประกันตนล็อกดาวน์13 จังหวัดเลื่อนจ่ายเร็วขึ้น 4 กรกฎาคม 64 กลุ่มซ้ำซ้อนรออีกสัปดาห์ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 นะครับข่าวของวันที่ 30 กรกฎาคม 64 กระทรวงแรงงานอัปเดตจ่ายเร็วขึ้นเงินเยียวยา 2,500 ประกันสังคมม.33 เข้าพร้อมเพย์ 4 สิงหาคมกลุ่มซ้ำซ้อนต้องรอส่วนฟรีแลนซ์มาตรา 40 ให้รีบชำระเงินก่อน 31 กรกฎาคมคืบหน้ามาตรการเยียวยาล็อกดาวน์จ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการคุมเข้มปิดสถานที่กิจการเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากที่ล่าสุดคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมให้ทำการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบใน 9 กลุ่มกิจการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัดโดยให้สิทธิผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นายนันทชัย ปัญญาสุรฤทธิ์โฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดเผยความคืบหน้าว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งนายจ้างและลูกจ้างใน 10 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 64 คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม 64 เขาจะโอนทั้งหมด 3 วันนะครับ ส่วนผู้ประกันตนในพื้นที่ 3 จังหวัดที่ขยายพื้นที่ล็อกดาวน์ก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ตามกำหนดเดิมคือวันที่ 15 สิงหาคมหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเบื้องต้นจะโอนเงินเป็นรอบทุกๆ 6 วันนายนันทชัยกล่าวว่านอกจากนี้ยังมีผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 9 กลุ่มกิจการในพื้นที่ 10 จังหวัดแรกบางส่วนยังไม่ได้รับเงินในรอบการโอนเงินงวดแรก 4-6 สิงหาคม 64 เนื่องจากกิจการนั้นจดทะเบียนทำหลายประเภทเช่นห้างบางแห่งเป็นทั้งค้าปลีกและวัสดุก่อสร้างซึ่งอยู่ในหลายกลุ่มจาก 9 กลุ่มกิจการที่ได้สิทธิ์เยียวยาทำให้ต้องทำการคัดกรองกลุ่มกิจการของทั้งผู้ประกอบการและลูกจ้างไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนดังนั้นผู้ประกันตนที่ทำงานในกิจการทำนองนี้ต้องรอการคัดกรองข้อมูลทำให้จะได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาทในงวดถัดไป ส่วนผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ที่เป็นกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 นั้น รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทต้องรอหลังวันที่ 31 กรกฎาคมที่หมดเขตขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้ว จึงจะได้ข้อสรุปจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์และกำหนดวันโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ทั้งนี้ผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ใน 9 กลุ่มกิจการในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มสมัครลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ที่ตามลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานย้ำถึงความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยากลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการ 9 ประเภทกิจการได้แก่กิจการก่อสร้างกิจการที่พักแรมบริการด้านอาหารกิจกรรมศิลปะความบันเทิงและนันทนาการกิจกรรมบริการด้านอื่นๆสาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าสาขาขายส่งและการขายปลีกการซ่อมยานยนต์สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนสาขากิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการสาขาข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้เร่งรัดขยับเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนไม่ให้เกินวันที่ 6 สิงหาคม 64 สำหรับ 10 จังหวัดแรกจะเริ่มทยอยจ่ายตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 64 ที่ต้องทำเช่นนี้เพราะระบบการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์สามารถดำเนินการได้วันละ 1 ล้านบัญชีเท่านั้นโดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยามีจำนวน 2.87 ล้านคน จะต้องใช้เวลาถึง 3 วันจึงสามารถโอนได้ครบภายในกำหนดเวลาวันที่ 6 สิงหาคมตามเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีและจะทยอยโอนครั้งต่อไปให้กับนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุกๆวันศุกร์จนถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นางสาวลัดดาแซ่หลีรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าวิธีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับเยียวยาจากรัฐบาลคนละ 2,500 บาทจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นส่วนนายจ้างจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 บาทสูงสุดลูกจ้างไม่เกิน 200 คนโดยนายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนเช่นกันและนายจ้างสถานะนิติบุคคลจะโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่แจ้งไว้กับสำนักงานประกันสังคมถ้านายจ้างที่เป็นนิติบุคคลจะโอนเงินต่างจากกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มอื่นๆจะได้ทางบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และนายจ้างที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 3 จังหวัดที่เหลือได้แก่ฉะเชิงเทราชลบุรีและพระนครศรีอยุธยานั้นสำนักงานประกันสังคมจะประชาสัมพันธ์วันจ่ายเงินให้ทราบในภายหลังทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถตรวจสอบสิทธิเยียวยาได้ที่ www.sso.go.th เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับโทรศัพท์สายด่วนประกันสังคม 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เบอร์นี้ไม่ต้องโทรไปตอนกลางวันนะครับ โทรติดยากมาก ถ้าโทรกลางคืนก็อาจจะได้นะครับ รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมเสริมว่า ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระ เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมเป็นต้นมา พบว่ามีผู้ประกอบอาชีพอิสระให้ความสนใจสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เป็นจำนวนมาก เมื่อท่านได้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แล้ว สถานะความเป็นผู้ประกันตนจะสมบูรณ์ตามกฎหมายทันที เมื่อท่านชำระเงิน จึงขอให้ผู้ที่สมัครขึ้นทะเบียนแล้ว รีบจ่ายเงินสมทบงวดแรกให้ทันภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นี้ นี่นะครับหลายท่านไม่ทราบนะครับ คิดว่าสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วก็ใช้ได้นะครับจริงๆยังไม่สมบูรณ์นะครับ ท่านต้องจ่ายเงินสมทบงวดแรกด้วยนะครับ ถึงจะถือว่าสมบูรณ์นะครับ ทั้งนี้สามารถชำระเงินผ่านช่องทางที่สะดวกได้แก่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น เคาน์เตอร์เทสโก้โลตัส เคาน์เตอร์บิ๊กซี เคาน์เตอร์เซนเพน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือผ่าน mobile application ShopeePay และตู้บุญเติม ฟรีค่าธรรมเนียมทุกช่องทาง รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมย้ำว่า ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้งรายเดิม และที่สมัครใหม่ โปรดชำระเงินสมทบอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือน เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด 24 ชั่วโมง นี่นะครับ ท่านที่อยู่ในมาตรา 40 นี้ เมื่อท่านได้รับเงินเยียวยาแล้ว ท่านจะหยุดชำระก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีการบังคับผู้ที่ประกันตนมาตรา 40 แล้ว จะต้องจ่ายกันทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ถึงท่านไม่จ่ายก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ แต่ปัญหาจะเกิดเมื่อท่านต้องการจะใช้สิทธิ์สำหรับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ เขาจะดูว่าท่านจ่ายเงินสมทบมากี่งวดกี่เดือน แล้วเขาถึงจะจ่ายชดเชยให้กับท่านนะครับ ถ้าท่านจ่ายเงินสมทบไม่เข้าตามเงื่อนไขท่านก็จะอดเงินชดเชยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากจะเสียสิทธิ์สำหรับการเป็นผู้ประกันตน ท่านก็ควรจะจ่ายอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าจะจ่ายเดือนเว้นเดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่จ่ายก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่มีการบังคับอะไรทั้งสิ้น ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ